บัตรประชาชนของเรานี่แหละของผู้แจ้ง นะครับแจ้งไว้แล้วก็เราก็จะส่งให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตอนนี้ก็ก็คงจะครึ่งฝา คำร้องเพราะคนตายเยอะ แต่พ่อแม่เราที่ตายไปจะได้เมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ นะครับถ้าได้เมื่อไหร่แล้วเงินไม่ได้โอนมาที่เทศบาลนะครับโอนมาที่ผู้มาร้อง โอนเข้าบัญชีคนน้อง นะครับลูกหลานนั่นแหละ นะครับ ถ้าใครมาทำเรื่องแล้วไม่ต้องมาถามเทศบาลนะครับว่า เงินทำศพอีปอจะได้เมื่อไหร่หาไม่ต้องมาถาม ผมผมไม่รู้เรื่องเทศบาลไม่รู้เรื่องเขาจะโอนเข้าบัญชีของลูกหลานที่ ให้ไว้กับ รัฐบาลให้ไว้กับ กระทรวง นะครับเขาจะโอนให้อย่างเงี้ยนะครับ นั้นนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ พี่น้องเราได้จะได้รับความรู้ หลายๆอย่าง นะครับหลายๆอย่าง ซึ่งเป็นสวัสดิการ ของผู้สูงอายุเรานะครับ เพราะนั้นก็ขอให้พี่น้องเรารับความรู้จาก วิทยากรให้มากๆนะครับเพื่อ จะได้ไปปรับปรุงตัวเอง เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ของผู้สูงวัย เราจะอย่าคิดอย่างเดียวว่าอย่าคิดว่าเราเหมือนเดิมนะ อย่าคิดว่าเราเหมือนเดิม แต่หัวใจน้อยๆของเราเนี่ยเหมือนเดิม แต่กำลังมันไม่เหมือนเดิมแล้ว หูมันไม่เหมือนเดิมแล้วสายตาไม่เหมือนเดิมแล้ว ฟันไม่เหมือนเดิมแล้วผมไม่เหมือนเดิมแล้วอย่างเงี้ยเราต้องยอมรับสภาพ นะครับเราต้อง ยอมรับสภาพของเรา นะครับเพราะนั้น ก็ขอให้พี่น้องเรารับ ความรู้มากๆและนำไปปฏิบัตินะครับ วันนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะครับที่ให้การสนับสนุนการดำเนินโครงการ ขออำนวยอวยพรให้การฝึกอบรมครั้งนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ขอเปิดการฝึกอบรมโครงการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของเทศบาลตำบลดอนศิลาณบัดนี้ครับ
ครับในนามของผู้เข้าร่วมอบรมครับขอขอบคุณครับท่านประธานในพิธีนะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลดอนศิลาเป็นอย่างสูงครับ ครับในโอกาสนี้นะครับขอแนะนำนะครับท่านแขกนะครับท่านผู้นำนะครับที่มาร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดนะครับท่านแรกนะครับท่านประธานสภานะครับท่านมานพปฐมวงศ์ครับ ท่านรองประธานสภาครับท่านวังทาวีครับ นะครับต่อด้วยนะครับท่านหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลครับท่านอมรินทร์ผ้าเจริญครับ ท่านเชิดกองเงินครับสมาชิกสภาเทศบาลครับ ท่านสมเจตสถานสุขครับ ท่านสมาชิกสภาเทศบาลนะครับท่านจิรายุทธอุตมูลครับ ท่านอัมพิกาครับสุธรรมครับสมาชิกสภาเทศบาลครับ ท่านชลินรัตน์คำมาครับเลขานุการนายกเทศมนตรีครับ ท่านปัญจทรัพย์สวัสดิวงศ์ครับหัวหน้าฝ่ายบริการครับ ท่านอัมภัยครับทวีวัฒนสมบูรณ์ครับ สมาชิกสภาเทศบาลครับ ผู้กล่าวรายงานเมื่อกี้นะครับท่านปลัดเทศบาลตำบลศิลาครับท่านปลัดศรีสวัสดิ์หงคำครับ และที่ลืมไม่ได้นะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลดอนศิลาครับท่านสมเกียรติพรหมชัยครับ ครับลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนะครับร่วมกัน นะครับที่แรกว่าจะไม่ถ่ายแล้วไฟมันดับ นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติเชิญด้านหน้านะครับเราจะถ่าย ลงมานะครับ เชิญเชิญเชิญครับเชิญด้านหน้ายืนยืนด้านหน้านะครับแล้วก็ผู้เข้าอบรมนะครับยืนยืนอยู่กับที่นะครับยืนขึ้นนะครับเราจะถ่ายฉากลงมานะครับ ครับ ครับขอขอบคุณนะครับท่านผู้นำนะครับท่านสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการนะครับคณะผู้บริหารนะครับและท่านนายกเทศมนตรีนะครับ ครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวช่วงจะเตรียม อุปกรณ์นะครับเดี๋ยวจะพักเบรกนะครับจะมีกาแฟขนมนะครับด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญ เบรกเสร็จนะครับสิบโมงนะครับ สิบโมงนะครับ เราจะเข้ามาห้องประชุมนะครับเพราะว่าเดี๋ยววิทยากรจะเริ่มบรรยายสิบโมงถึงเที่ยง <laughs> นะครับเดี๋ยวช่วงนี้จะเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับขอเรียนเชิญครับ ออกทีละแถวก็ได้นะครับ ทยอยออกทีละแถวก็ได้นะครับจะมีโอวัลตินกาแฟและก็ขนมนะครับ เสร็จแล้วเราเข้ามานั่งห้องประชุมนั่งกินในห้องนี้ก็ได้ครับ